วันนี้ต้องขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีวิสารเตชะธีรวัฒน์นะครับท่านรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยนะครับตีมาให้กำลังใจ ขอบคุณคุณแม่สลักจิตเตียพิรัตน์ตีมา เกือบทุกเกมมาตลอดนะครับ วันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านดังๆครับขอบคุณครับ
ครับก็เป็นเกมที่ <laughs> สงขลาไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็บวกกับ เราก็ ทำเกมอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็สงขลาก็มาแพ็คแล้วก็รอโต้อย่างเดียว ก็ค่อนข้างเสียดายครับกับโอกาสหลาย ๆ โอกาสที่เรา มีโอกาสเยอะเหลือเกินนะครับ แต่เราทำไม่ได้นะครับ ก็ ฝากขอโทษแฟนบอลทุกคนนะครับ ก็ทุกๆคนก็ผิดหวังแล้วก็คาดหวังกับเกมวันนี้ มากเหลือเกินนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับรวมใจกันใหม่นะครับ แล้วก็เราสู้แมตช์ต่อไปกับไปการไปเยือนบุรีรัมย์แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านกับการเจอแชมป์เก่าเมืองทอง แล้วก็เจออินทรีเพื่อนตำรวจนะครับ ผมเชื่อมั่นครับ ก็คนเราก็ต้องล้มบ้างลุกบ้าง แล้วก็ต้องเดินลุกขึ้นมาแล้วก็เดินอย่างเข้มแข็งนะครับ ผมเชื่อมั่นในลูกทีมทุกคนทั้งรวมทั้งโค้ชแล้วก็ ขอให้แฟนคลับเข้ามาเชียร์เรา แล้วก็เป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา ค่อนข้างจะ ผิดหวังนะครับ แต่ว่าก็ขอทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน เราจะสู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ